สวัสดีครับ ผมหมอบอยนายแพทย์พุฒิพงศ์ภูมิสุวรรณนะครับ ปัจจุบัน ผมมีตำแหน่งเป็นแพทย์วิทยากรและครูแพทย์ผู้สอนฉีดฟิลเลอร์ตำแหน่ง CMT ในเขต เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และของประเทศไทยครับครับสำหรับตำแหน่ง CMT จริงๆแล้วย่อมาจากคำว่า Country Mentor Trainer นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งวิทยากรตำแหน่งของครูแพทย์ผู้สอนฉีดฟิลเลอร์ในระดับสูงสุดนะครับซึ่งทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ประมาณ 17 คนนะครับแล้วก็ในเขต Southeast Asia และในเมืองไทยเนี่ยมีผมเพียงคนเดียวครับครับซึ่งนอกจากผมจะมีหน้าที่ในการสอนแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีหน้าที่ในการช่วยพัฒนาระบบการศึกษาของแพทย์นะครับช่วยในเรื่องของการวางหลักสูตรการสอนฉีดฟิลเลอร์ให้กับแพทย์ทั่วโลกนะครับรวมถึงการเป็น Key Opinion Leader ในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ให้กับ เขตเอเชียและในเขตยุโรปด้วยครับครับสำหรับ นวัตกรรมในปีสำหรับปีถัดไปนะครับของปี 2564 เนี่ยก็จะเป็นนวัตกรรมที่ต่อเนื่องนะครับมาจากปี 2563 นะครับซึ่งอันดับแรกก็คือในปี 2563 เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์สัมผัสกระดูกนะครับเพื่อที่จะช่วยยก หน้านะครับช่วยยกหน้าช่วยปรับโครงหน้าและ ที่สำคัญก็คือเราใช้เทคนิคเลียนแบบการแต่งหน้านะครับซึ่งก็คล้ายๆกับการแต่งหน้าของผู้หญิงนั่นเองนะครับเพื่อให้ได้รูปใบหน้าที่สวยงามและดูเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับตัวอัปเกรดสำหรับในปี 2564 นะครับนวัตกรรมอันนี้เราก็จะอัปเกรดขึ้นมานะครับเราเรียกว่าเป็นเทคนิคการฉีดแบบ Butterfly Light นะครับซึ่งใช้ฟิลเลอร์ชนิดพิเศษนะครับเป็นชนิดที่มีโมเลกุลของอนุภาคตัวยาเนี่ยละเอียดมากนะครับแล้วฉีดไปบนไปวางใต้ผิวนะครับซึ่งจะเหมือนกับการแต่งหน้าของคุณผู้หญิงเลยนะครับซึ่งข้อดีก็คือทำให้ผลการรักษาที่ดูเนียนและดูเป็นธรรมชาติมากนั่นเองครับสำหรับอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่ต่อเนื่องออกมาจากปี 2563 ก็คือ นวัตกรรมเรื่องของการฉีดริมฝีปากนะครับหรือการทำปากกระจับนั่นเองนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคุณสาวๆเนี่ยจะกลัวเวลาพูดถึงการฉีดปากนะครับหลายๆคนก็จะไปตัดปากนิยมไปตัดปากหรือทำปากกระจับแทนซึ่งตรงนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าหลังจากมีการผ่าตัดปากทำปากกระจับเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป3ปี10ปี5ปีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือริมฝีปากจะบางลงนะครับซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยริมฝีปากก็จะบางลงอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึง ต้องนะครับทำการเติมเนื้อปากเพื่อปรับให้รูปปากเนี่ยกลับไปเสมือนกับในช่วงที่เรายังเยาว์วัยอยู่นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีนวัตกรรมนะครับสำหรับการปรับแต่งตรงนี้นะครับซึ่ง การปรับแต่งตรงนี้เนี่ยจะต้องคำนึงถึง หลักหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ 1 อายุนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วคุณผู้หญิงที่อายุเกิน 40 กับคุณผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า 30 เนี่ย เทคนิคการฉีดปรับแต่งริมฝีปากหรือทำปากกระจับเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ รวมถึงการใช้ตัวยาก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์คือเราต้องการ ทำออกมาแล้วเนี่ยเพื่อสร้างรูปปากเนี่ยให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดนั่นเองครับ ก็ลืมไปได้เลยนะครับว่าสภาพ ลืมไปได้เลยนะครับว่าการฉีดปากแล้วเนี่ยหลังฉีดปากแล้วจะมีลักษณะที่ปากที่ เขาเรียกว่าเจอเบิร์นเหมือนภาพในอดีตที่เรานะครับเหมือนภาพในอดีตที่เราเคยเห็นมาก่อนนะครับซึ่งปัจจุบันจะไม่มีอย่างนั้นแล้วนะครับครับสำหรับตัวนวัตกรรมต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์คือเพื่อให้ผลการรักษาเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติสูงสุดนั่นเองครับซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มันมี 2 ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผลการรักษาดูเป็นธรรมชาตินะครับนั่นก็คือ 1 ก็คือตัวยาแน่นอนนะครับเราต้องใช้ตัวยาที่คุณภาพสูงนะครับปัจจุบันเนี่ยเราทราบดีแล้วว่าเนื้อเยื่อบนใบหน้าเราแต่ละจุดเนี่ยเรา มีความแตกต่างกันของเนื้อเยื่อตัวมันเองดังนั้นการใช้ยาในแต่ละตำแหน่งบนใบหน้าจะต้องใช้ยาที่มีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันนะครับที่เข้าได้กับเนื้อเยื่อในแต่ละจุด และประเด็นที่ 2 ที่สำคัญก็คือเรื่องของเทคนิคการฉีดของแพทย์ผู้ให้การรักษานั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามี 2 องค์ประกอบนี้ก็จะทำให้ผลการรักษาเนี่ยดูเป็นธรรมชาติสูงสุดนั่นเองครับเพราะว่าเรื่องผลการรักษาที่มีความเป็นธรรมชาติเนี่ย คือต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ของทางฝั่งยุโรปและอเมริกานะครับที่กำลังมาแรงปัจจุบันเราไม่ต้องการ ทำหน้าหรือฉีดหน้าแล้วดูโป๊ะนะครับดูโป๊ะคือดูแล้วคนเห็นว่าไปทำหน้ามาเราไม่ต้องการอย่างนั้นนะครับเราต้องการ ลักษณะที่ว่า สวยขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาอันนี้คือจุดมุ่งหมายสูงสุดของการรักษาในปัจจุบันและในอนาคตครับครับสำหรับเคสที่เคยรักษามาแล้วด้วยเทคนิคเก่าหรือตัวยาที่ยังไม่ได้พัฒนาขึ้นมานะครับก็อาจจะพบว่าผลการรักษาเนี่ยได้ไม่เต็มที่หรือไม่เป็นธรรมชาติเท่าที่ควรนะครับซึ่งก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยทำให้เราสามารถปรับแต่งปรับแก้นะครับให้ดูเป็นธรรมชาติได้ไม่ยากครับ